เมียจ๋า
อะไรคะ
วันนี้โอ้
มองเห็นเหรอ
<laughs> มืดตึบ
มืดเติบพากูเข้าโรงแรมม่านรูดอีกแล้วเหรอเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
เอาไฟเสียอีก รถMadamPam ไฟเสีย
ห้อง9ใช่ไหมคะโอเคค่ะกำลังเข้าไปค่ะสรุปคือลูกค้าไม่โทรตามเพราะอะไรเพิ่งมาถึงเหมือนกันเพิ่งมาถึงเหมือนกันคืออะไรสายเหมือนกัน <laughs> แล้วกูจะจอดรถตรงไหนล่ะห้องเบอร์9เห็นไหมชีวิตกระเทยอย่าลำบากขนาดไหนจอดรถห้อง6เดินไปห้อง9ทางลูกลัง
มืดด้วย
กระเป๋ากูล้อจะหลุดไปเนี่ย <laughs> ฝนตกอีกฝนลงเม็ดแล้ว
เอาไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยนี่ซูมมันตั้งแต่หัวนมเลยเหรอ <laughs> วันนี้เราจะมาแต่งหน้ารายงานตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะชื่อแอมมี่ค่ะ
ชื่อน้องแอมมี่ตอนแรกกูฟังเสียงมันยังไม่ตื่นกูเลยเรียกพี่นะคะถ่าย before ไว้ด้วยเพราะเดี๋ยวคิดว่าสวยเองเอาไว้แชร์นะคะ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะสวยเลยค่ะ
ได้ค่ะแต่งหน้าเนี่ยน้องเขาต้องใส่แมสไหมถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะง่ายกับเราน้องเขาไม่ใส่เนี่ยต้องเอาทิชชู่เนี่ยยัดรูจมูกไป นะคะจะได้แบบว่าปลอดโปร่งจากโควิด
เมียจ๋าทำไมของเยอะจัง
อ๋อเปิดแผงให้ดูว่าเป็น professional แต่ถามใช้จริงกี่อัน5อัน <laughs> แปรงใช้กี่อัน6อันเปิดแผงขู่ลูกค้าก่อนถามมี Laura Mercier มี MAC มี Dior มี Benefit ถามใช่ไหมไม่ใช้เอามากางเฉยๆโชว์ลูกค้า <laughs> ไม่มองกล้องนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะติดสกอตเทปให้น้องเขานิดนึงนะคะ1แพ็ค300 บาทซื้อบ้างหรือยังคะ ไม่ซื้อนะคะ <laughs> เพราะว่าสวยอยู่แล้วติดให้น้องเขาก่อนนะคะถามว่าต้องทาครีมบำรุงทาอะไรไหมวันนี้เราไม่ทานะคะเพราะเปลืองค่ะน้องเขาผิวเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องทาก็ได้นะคะลองลืมตานิดนึงค่ะ
อ
ชั้นตาก็จะชัดขึ้นคิดว่าสวยขึ้นไหมคะ
ืม สวย
มาอีกฉันถามคนนู้น
เอาครับ
ถู
สวยใช่ไหมครับ
วันนี้เรามีช่างผมนะคะเป็นน้องกายค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นแดนเซอร์ลิซ่านะคะ <laughs> เดี๋ยวหนูจะใส่คอนแทคเลนส์อะไรหรือเปล่าคะ
หนูไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาหรือไม่ใส่คะ
ไม่ใส่
นั่นแหละที่กูถาม <laughs> ใช้รองพื้นเบอร์ 02 นะคะยี่ห้ออะไรเราจะไม่บอกเพราะเขาไม่ได้สปอนเซอร์ <laughs> บอกน้องให้ถอดสร้อยน้องทำยังไงรู้ไหม
เอ้าหนูถอดไม่ได้
ขนลุกไปหมดเลยค่ะ ไม่ปลดละขอ พี่คะเอาไปจำนำก่อนเลยค่ะช่วงนี้นะคะวันนี้เนี่ยหนูจะต้องไปสู้กับดารานะคะดาราสาวท่านหนึ่งนั่นคือใครคะหนูรัต หนูรัตก็มานะคะ
ผมสุวนันท์บลูค
เขา กอบสุวนันท์พี่บุ๊กมาด้วย
มาแล้วก็บุ๋มปนัดดา
แฝดกูละหนึ่ง
แล้วก็ชาคริต
นะชาคิดก็มานะคะนี่รู้ไหมที่เขามาเพราะอะไรแฟนหนูอะรู้ว่ากูแต่งให้แล้วสวย
มาหาเพื่อนครับเพื่อนของชาคริต
อ๋อไปดูชาคิด ตอนแรกกูคิดว่าหวงแฟน วันนี้จะสวยเปล่าค่ะมาดูชาคิดนะคะ บอกให้ลูกค้ามองบน หลับตาแล้วเงย กะว่าไม่ให้กูแต่งตาเลยนะคะตอนนั้นไปแต่งฝรั่งกูก็พูดภาษาอังกฤษกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ่าฮะ
กูก็บอก open eye หลับตา leave eye leave eye อุ้ยขอโทษค่ะกูก็บอกให้ leave eye leave eye หนูจะเอาภาษานั้นไหมคะ
ฝั่งไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ฝั่งไทยก็ไม่รู้เรื่องไปอีกนะคะกดไปนะคะได้พักของจานฟูค่ะ1ชิ้น150 บาทก็ขายของไปอีกนิ่มไหมคะ
นิ่มค่ะ
แทบจะไม่รู้สึกเลยพี่คะพี่ลงรองพื้นแน่เหรอคะทำไมหนูไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอคะอ๋ออีกายดึงผมหน้าชามาเลย
ไม่อยากถ่ายคลิปแล้ววันนี้ไม่มีสมาธิ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเห็นแต่นมเธอ
แหมอย่ามองสิคลำเลย เอามือล้วงเข้ามาเลยอย่ามองอย่างเดียวดูแต่ตามือต้องด้วย คุณวิทย์
จ๋า
เขาติดกระจกไว้หัวนอนเพราะอะไรอ่ะไม่นั่งแต่งหน้าเหรอ
เพื่ออยากจะถอนผมงอกตัวเอง
เหรอถ้าใครมาเป็นคู่เนี่ยกูไม่ค่อยสงสัยเท่าไหร่นะแต่ถ้ามาคนเดียวค่ะทางโรงแรมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนั่นค่ะประหลัดขีก2 อัน ไม่ที่หัวเตียงอำนวยความสะดวกด้วย2ไซส์นะคะเตรียมไว้ให้เลยค่ะ2
อืม
อันค่ะหัวโตใช่ไหม ชื่อน้องเห็ดหอมค่ะ เราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมกระเทยชอบแกงมีคนมาเม้นบอกว่าเนี่ยแต่งหน้าอย่างนี้ใครจะจ้างแล้วน้องจ้างทำไมคะ จ้างเพราะอะไรถามก่อน
จ้างเพราะ
ลืมตาค่ะลืมตาลูก เหมือนก็
จ้างเพราะว่ามั่นใจในฝีมือพี่แพม ก็เห็นแต่ละคลิปออกมามีแต่สวย
เอฟเฟกต์ทั้งนั้นละลูก พอเราเจออย่างนี้เราก็หมดความมั่นใจไงบอกว่าเนี่ยแต่งหน้าอย่างเงี้ยใครมันจะจ้างสงสารลูกค้าอะไรอย่างนี้ไงคนที่บอกว่า MadamPam คะแต่งหน้าเหมือนเดิมทุกคลิปเลยค่ะแต่ใช้คำหยาบคายกว่านี้กูจะบอกว่าแฮชแท็กขอบคุณ MadamPam ที่แต่งหน้าเป็น MadamPam นะคะถูกต้องแล้วเพราะอะไรคะเพราะถ้ากูแต่งหน้าเป็นมึงเนี่ยใครจะดูกูล่ะ ดูไหมคะ
ๆดูค่ะ
อ่ะ แกงกูแล้วหนึ่งค่ะลูกค้าค่ะ เขาก็กำลังไล่ดั้งน้องเขาให้โด่งนะคะหนูอยากได้โด่งมากประมาณไหนคะ
ที่มันเหมาะกับหน้าไปเลย
อ๋อคิดว่าเหมือน MadamPam น้องคะถ้าเกิดว่าไปในงานเนี่ยแล้วมีคนถามว่าใครแต่งหน้าให้เนี่ยถ้าหนูมั่นใจหนูบอกว่าพี่แต่ง ถ้าหนูไม่มั่นใจอ่ะหนูบอกว่าอีร้านเสริมสวยที่แต่งให้พี่มึงอ่ะแต่งนะคะค่าตัวแพงกว่ากูอีกนะคะถ้าชอบบอกพี่แต่งถ้าไม่สวยบอกอีนั่นแต่ง เคลมเครดิตแล้วหนึ่ง มีคนเนี่ยถามว่าMadamPam เนี่ยผมจริงหรือวิกนี่คือผมจริงค่ะแต่เห็นพองๆอย่างเงี้ยคือขี้เลื่อยแล้วเราก็จะถามลูกค้าว่าจะเอาพองระดับไหนจะเอาใหญ่ระดับไหนใหญ่เท่าพี่หรือเล็กกว่าพี่คะหรือว่าจะเอาใหญ่กว่าพี่คะแถมแม่บี้ให้พี่ดูหน่อยค่ะ
เอาเท่าพี่แผ่นนะ
เอาเท่าพี่แพ
เพราะมันใหญ่ไปเล็ก
ม ฮะ
เล็กน้อยนึง
ไม่ balance กำลังดีของพี่ก็คือแบบว่าขนาดกำลังดีธรรมชาติ เชื่อไหมคะ ตั้งแต่การแต่งหน้าแล้วค่ะทีมงานบอกว่าไม่ต้องแต่งเข้มนะใสๆ
จะบอกสดใสเบา
ใสๆเบาๆ แต่งหน้ากับ MadamPam ไม่มีคำว่าเบาค่ะ แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากแต่งหน้ากับ MadamPam บอกไว้เลยค่ะเราแต่งหน้าวันนี้พร้อมใช้งานพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะอ่อนพอดีนะคะถ้าเกิดว่านอนในตู้เย็นเนี่ยคุณสามารถเก็บไว้ได้ถึง3วัน2คืนแต่ถ้าเกิดว่าคุณนอนในห้องแอร์-3 องศาคุณจะได้ถึง7วัน7คืนเลยนะคะคุณน้องขาเสร็จงานเนี่ยไปถ่ายพรีเวดดิ้งต่อเลยไหมคะ กูจะฟาดสู้18,000กับที่ <laughs> ผมกูไว้กูจะแต่งให้เป็นเจ้าสาวเลยนะคะวันนี้แต่งเสร็จเนี่ยหนูพร้อมพรีเวดดิ้งไหมคะ ไอ้เนี่ยหัวเราะอย่างเดียว
ๆไม่บอก
ไม่พร้อมใช่ไหมคะสาวพรหมจรรย์เขาละหนึ่ง <laughs> สาวพรหมจรรย์เขาละหนึ่งน้องเนี่ยจะต้องไม่แพ้คนอื่นเราจะแต่งน้องให้เป็นปุ๊กลุกฝนทิพย์นะคะเริ่มละ เริ่มเป็นผีปอบ ไม่ใช่เริ่มสวยเริ่มเป็นผีปอบแกล้งลูกค้าเก่งนะคะเราจะต้องวินิจฉัยทุกครั้งก่อนแต่งหน้านะคะ ว่าลูกค้าจะต้องเป็นยังไง เราไม่ทาครีมบำรุงให้เพราะอะไรเพราะว่าน้องเขาอาจจะเกิดว่ามีเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเราก็บอกกายคะยีแน่นๆลูกเพราะว่าอยู่ในงานเนี่ยน้องเขาต้องขอถ่ายรูปเยอะเดินไปเดินมาเดี๋ยวเหงื่อออกเดี๋ยวฟีบเสียทรงเดี๋ยวจะเสียชื่อ
ขา
MadamPam สเปรย์นะมึงต้องหมดขวดนะมึง
อืม
แคริ่งอ่ะสเปรย์สีฟ้าแคริ่งอ่ะฉีดไปเลยเดี๋ยวนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปเลยนะลูกเพราะอะไรเสร็จ 8:30 งานเข้า 8 โมง ไปทีหลังจะได้เด่นๆโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะน้องโอเคนะคะแต่พี่ไม่โอเคค่ะกูง่วงแล้ว มือเริ่มสั่น อันนี้เนี่ยเห็นไหมความฟูขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่ขนลูกมิงนะคะอันนี้เป็นขนกี MadamPam นะคะ <laughs> ทอพิเศษเลยค่ะกว่าจะคัดได้เส้นที่มีหยิกเนี่ย <laughs> ลำบากมากรอล่วงแล้วเอาขนที่ไม่หยิกด้วยนะคะดังนั้น ขนกี MadamPam เข้าละหนึ่งนะคะ คราวนี้ไม่มีใครจ้างคุณแน่ เพื่อความโดดเด่นเราจะใช้สีลิปสติกสีนีออนเท่านั้นเดินไปปุ๊บ100 เมตรต้องเห็นดูปากต้องเด้งอย่างนี้นะคะน้องเอมมี่เนี่ยติดต่อเนี่ยกี่วันลูก 2 วัน สรุปมึงวันไหนคะ ขอความมั่นใจหน่อยได้คิวน้องบอกดีใจมากสรุปติดต่อช่างคนอื่นแล้วช่างคนอื่นไม่ว่างเลยมีกูว่างอยู่คนเดียวนะคะกายก็บอกว่าแม่หนูร้อนเงิน ค้างค่าเช่าห้องไว้กี่เดือนแล้วลูก อย่านะสรุปเลือกพี่เพราะอะไรช่างคนอื่นไม่ว่าง
บวกกับเมียผมตัดราคาช่างคนอื่นด้วยครับ
ใช่เพราะช่วงโควิดนี้ คนอื่นไม่รอดหรอก MadamPam งานแน่นหรอ โบเบ โบเบ หนูอยากเห็นกระจกแล้วยังลูก แอบดูอยู่ข้างหลังเป็นกระจกนะคะข้างหลังเป็นกระจกสรุปคือแอบดูอยู่แล้วหนึ่งคือนางไม่ได้มาคนเดียวนางมากับผู้ชายหันไปทางนู้นคือถ้าแต่งไม่สวยคือทุบ MadamPam เลยนะคะหมกปากด้วยแม้แต่การหลับตาน้องเขาก็ยังสวยเราจะให้ดูกระจกนะคะหลับตาเดินยังสวยเลยนะคะตอนนี้เนี่ยลืมตาโอ้ยติดกล้องแตกนี่ขนาดว่าไม่เห็นตัวเองนะคะยังมั่นใจขนาดนี้ว่าสวยนะคะเอาล่ะพร้อมดูกระจกไหมคะ
ค่ะ
กิ๊บ
พร้อม
ถือกระจกแล้วดูเองค่ะ อุ้ยแต่งอะไรให้กูเนี่ย ฮะ เป็นไงบ้างคะ
สวยค่ะ
สวยใช่ไหมคะผู้บริหารจะด่าไหมคะ
ไม่ค่ะ
ถ้ามีเรื่องบอกพี่นะคะ
ค่ะ
พี่พร้อมไฟค่ะ
อืม
สวยดีเท่ากับไม่สวยนะ <laughs> สู้กับ18,000ได้นะ แพงการตลาดไงบอกว่าร้านเสริมสวยแต่ง18,000แพงกว่ากูอีกอ่ะกูไม่ยอมอ่ะลืมไปเนี่ยกูเก็บเท่าไหร่เนี่ยกูพ่นแล้ว <laughs> เป็นเจ้าสาวแล้วอ่ะ ก็เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเคสของน้องเอมมี่นะคะถามว่าตอนนี้เนี่ย ยกมือนะคะ <laughs> นะคะอันนี้เป็นงานไหนคะลูก
ไปงานบริษัทแอมวิทค่ะ
ไม่ใช่แอมเวย์นะคะแอมวิชนะคะ
ค่ะแอมวิท
หนูชื่อว่าอะไรคะขายอะไรคะ
ชื่อแอมมี่ค่ะ
ค่ะ
ขายสเต็มเซลล์นะคะแล้วก็ส่งเข็มแดงแล้วก็อาหารผิวค่ะ
ค่ะถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ
ค่ะ
บอกไลน์สิคะสั่งซื้อทางไหนคะ
ทางเฟซบุ๊กค่ะ
Facebook หนูอะไรคะ
กิตเมธชัยบีมค่ะ
อี ไปงมกันเอาเองนะคะ เดี๋ยวมาเม้นใต้คลิปด้วยนะคะ คุณน้องขาค่ะชอบไหมคะ
ค่ะ ชอบค่ะประทับใจมากค่ะ
เตรียมมาดีนะคะอีกายเม้มจนสวยนะคะแล้วบอกไว้เลยวันนี้ช่างผมก็คือน้องกายนะคะเอาถ่ายนิดนึงค่ะ พร้อมนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ